ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงศ์ชูไทยและ Teeravadee Yingmee สนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยให้คุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันเป็นประจำค่ะ ทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะ ก็ครึ่งชั่วโมงค่ะ กับจิตวิทยาแบบเบาๆที่เรามาพูดคุยกันนะคะ ในแต่ละสัปดาห์จะมีหลากหลายเรื่องราวใกล้ตัวคุณผู้ฟังค่ะ ดำเนินรายการค่ะ ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ แล้วก็ลุงยุ้ยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงศ์ชูไทย อาจารย์จิตวิทยาสวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผม
ค่ะ ช่วงนี้ฤดูฝนนะคะลุงบางคนเขาก็จะวิตกกังวลกับโควิด สิบเก้า นะคะ จนลืมไปอีกว่าอีกหนึ่งโรคที่ระบาดตอนนี้ก็คือโรคอะไรคะลุง
ครับ ไข้หวัดเหรอ
โรคไข้หวัดใหญ่แล้วก็ไข้เลือดออกลุง
ใช่
เฉพาะหน้าฝน
ใช่ใช่
อืม โดยเฉพาะทุกๆหน้า
แถวบ้านลุงเยอะมาก
โดยเฉพาะทุกๆหน้าฝนถูกไหมคะลุงก็ลุงคงไม่ชอบหน้าฝนเพราะว่าบ้านลุงจะน้ำท่วมใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ ถูกต้องครับผม
ลุงคิดดูนะลุงอยู่ในกรุงเทพลุงไม่ชอบหน้าฝนเพราะลุงบอกว่าทุกครั้งที่ฝนตกน้ำจะท่วมในขณะที่บ้านทีต่างจังหวัด
<laughs> อืม อยากได้ฝน
อยากได้น้ำฝนเพราะว่าบ้านที่ต้องทำนาทำไร่เห็นไหมคะว่า
เออ ใช่
บางทีมันมันไม่ถูกที่ถูกเวลาเท่าไหร่นะลุงเนาะ
เออ มันนานาจิตตังด้วยแหละ มัน มัน
อืม
ไม่ค่อยถูกที่ถูกทางอย่างที่น้องทีบอกใช่เลยครับ
คือลุงก็อาจจะไม่อยากให้ฝนตกแต่บ้านที่อยากให้ฝนตกฝนมันก็ไม่ตกลุงมันก็เลยทำให้เครียดกันคนละแบบมองกัน
ครับ <laughs> เออช่วยกันคนละแบบ
คนละอย่างอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
อืมก็หลากหลายเรื่องราวในช่วงนี้นะคะก็อยากให้คุณผู้ฟังดูแลสุขภาพนะคะก็คือนอกจากดูแลสุขภาพกายแล้วบางทีสุขภาพจิตก็สำคัญนะคะลุง
สำคัญครับ ต้อง ต้องดูแลทั้งสองอย่างนะครับ สุขภาพร่างกายก็พักผ่อนให้เพียงพอ สุขภาพจิตใจก็พยายามทำตัวให้ ให้มีความสุขเท่าที่จะทำได้
อืมคือบางทีเสพข่าวสารเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะลุงอย่างลุงเนี่ย
ครับ
ดูข่าวอะช่องไหนก็ไม่ไม่พ้นโควิดไม่พ้นวัคซีน
<laughs> ใช่
อืม
ก็บางทีก็เลย
มันก็อาจจะเครียด
เลยแค่ฟัง ฟัง ฟังแค่พอคร่าวๆรู้ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไปทำอย่างอื่นดีกว่า
อืม นะคะ อ่ะ วันนี้มาถึงเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ เราพูดถึงมุมมองที่ดีค่ะลุง เราจะต้องหามุมมองที่ดีในการทำงานลุง
ครับ
เพราะว่า คือก็ยอมรับนะลุงว่าตอนนี้ทั้งเหนื่อยทั้งท้อเหมือนกันเนาะ ข้อจำกัดก็เยอะในการทำงานนะคะ
ครับ
บางคนอ่ะลุง work from home ทำงานไม่เต็มที่ใช่ไหมคะ
อืม
เงินเดือนได้ไม่เต็มนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นผู้เอกชน
เออใช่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 
อืม แต่บางทีรายจ่ายก็ยังทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะคะ คือเราจะหามุมมองที่ดีอย่างไรล่ะคะลุง เพื่อให้เรามีแรงต่อสู้แล้วก็ทำงานต่อไปได้อย่างมีความสุข วันนี้ต้องฟังนะคะลุง
เออ ได้ครับ
ถามลุงก่อน หลังจากเกษียณอายุราชการมาเนี่ย
อืม
ชีวิตของลุงเป็นยังไงบ้างคะ
สองปีเนาะที่ผ่านมาสองปีไวมากนะครับ คือตอนแรกก็ก็ก็ยังรู้สึกว่า
ค่ะ
อยากไปทำงานอยู่นะ ตอนแรกเลยนะครับแต่พอต่อต่อมาก็มีความรู้สึกว่าเออก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ
จนเดี๋ยวนี้พอวันไหนที่แต่ก่อนเนี้ยอารมณ์บอกอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังครับแต่ก่อนเนี้ยพอเปิดปฏิทินดูวันไหนที่เป็นวันหยุดสามวันเนี่ยจะรู้สึกดีใจมาก
อืม อืม
เฮ้ยเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารสี่วันแน่ แต่เดี๋ยวนี้
อืม
ทุกวันของลุงเป็นวันหยุดหมดอ่ะ
อืม คือลุงก็จะต้องดูปฏิทินว่าวันไหนที่จะต้องออกไปธุระข้างนอกถูกไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
<chuckles> เพราะว่าทุกวันของลุงเป็นวันหยุดหมด ก็จะดูว่าเอ๊ะวันไหนที่เราต้องออกไปไหน
เป็นวันหยุดหมดเลย เออใช่เราเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะออกไปไหนบ้างหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนที่อยู่ทำงานนั้นก็ก็มีหน้าที่การงานแล้วก็มีความรับผิดชอบมีความ
อืม
ความไม่สบายใจแบบนึงเวลาอยู่บ้านก็เป็นอีกแบบ
คือตลอดอายุการรับราชการของลุงมาการทำงานจนจนลุงเกษียณอายุเนี่ย ลุงบอกได้ไหมคะว่าเพราะอะไรคนเราต้องทำงานคะลุง
ที่เราต้องทำงานเพราะว่าในในในแต่ก่อนเลยเนี่ยนะครับเพราะว่าเราต้องการความมั่นคง
ค่ะ
นะครับสมัยสมัยรุ่นลุงเลยถูกอบรมเลี้ยงดูมาว่าต้องเป็นข้าราชการด้วยนะ
อืม
ต้องเป็นข้าราชการต้องเป็นคุณครู
ค่ะ
ต้องเป็นหมอต้องเป็นพยาบาลต้องเป็น เอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับราชการ เพราะว่า
อืม
คนโบราณเนี่ยเชื่อว่าคนที่ได้รับราชการเนี่ยคือ คนที่มีหน้ามีตา
อืม
แล้วสามารถที่จะ
ต่างจังหวัดก็เป็นยังเป็นอย่างนั้นค่ะลุง
ยังเป็นใช่ไหมครับและสามารถที่จะ
ต่าง
เอ่อพอที่จะอะไรนะครับดูแลพ่อแม่ได้อะเวลาที่ไม่สบายก็ยังเบิกค่ารักษาพยาบาลได้
อืม ใช่ ตอนนี้ต่างจังหวัดก็ยังคิดแบบนั้นเป็นส่วนใหญ่เหมือนกันนะคะลุง
นะครับ อ๋อดีครับ
อืม ค่ะ ลุงกำลังจะบอกว่าที่เราต้องทำงานเพราะว่าเราต้องการความมั่นคงในชีวิต
อ่าอันที่หนึ่ง
มันมัน ค่ะ มันมีความภาคภูมิใจไหมคะลุง
นะครับ
ตลอดอายุการทำงานของลุง
มีครับ ตลอดการทำงานลุงมั่นใจว่าลุงสอนหนังสือด้วยความสุขนะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือถ้าคุณได้เลือกงานหรือได้ทำงานในสิ่งที่คุณชอบอย่างลุงมาเป็นครูเนี่ย ลุงสอนหนังสือด้วยความสุขลุงเป็นนักจิตวิทยามีคนมาขอคำปรึกษาแก้ให้เขาได้ไม่ได้ไม่รู้อะแค่เขาก่อนออกจากห้องที่ปรึกษาของเราแล้วเขายิ้มออกไปได้แล้วเขาบอกว่าสบายใจขึ้นแล้วครับลุง
ค่ะ
เรามีความสุขแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตลอดเวลาสามสิบปีที่ทำมาพอใจละกับกับกับผลงานที่ตัวเองทำมาตลอดแล้วที่สำคัญคือไม่เคยคอร์รัปชัน
อืม อืม
ไม่เคยเลย
ค่ะ
เพราะมีความรู้สึกว่าเราเป็นคือลุงอาจจะเป็นคนเก่านะครับเป็นข้าทาสข้าราชการคือข้าทาสของในหลวง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ให้รู้สึกว่าเป็นที่เคารพ
ค่ะ
เป็นที่
อืม
ไว้วางใจ
คือคำว่าครูเนี่ยมันก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะลุง
นะครับ
การที่เราจะเป็นครูได้ ใครที่จะเป็นครูได้น่ะ เรารู้สึกว่ามันต้องมีหลายอย่าง นอกจากความรู้ถูกไหมคะ
ครับ
มีจิตวิญญาณความเป็นครู
ถูกต้องครับ
เขาเรียกว่ามีอะไรอะคะ
อ่าต้องมี
มีจรรยาบรรณในวิชาชีพ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มีจรรยาบรรณใช่มีคุณธรรมมีวินัย
อืม
ต้องสั่งสอนเด็กได้และต้องเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กได้
ค่ะ ลุงคิดว่าทุกวันนี้นะคะ การมองโลกในแง่ดี
ครับ
มันจะทำให้ชี เราใช้ชีวิตในสังคมง่ายขึ้นไหมคะ? ในเรื่องของการทำงาน
ไม่แน่ใจอ๋อถ้าในระบบการทำงาน
อืม
ก็ไม่แน่ใจอีกอ่ะ ที่บอกไม่แน่ใจเพราะอย่างนี้ครับเพราะว่าบางทีการที่เรามองโลกในแง่ดีแต่เราไปเจอไอ้สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีไม่ดีอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
บางทีเราก็มีความรู้สึกไม่ทราบว่าน้องทีมีไหมบางทีก็มีความรู้สึกว่า ทำบ้างเลยดีไหมวะ
อืม
นะครับคือคือเราทำดีแล้วไม่ค่อยได้ดีทำดีแล้ว มันมีมีอยู่อันนึงคือบางทีเขาบอกว่าความยุติธรรมบางทีไม่มีในโลกนี้นะ
บางคนเขาจะพูดเลยอะว่าเขาไม่เคยเจอเลยความยุติธรรมในชีวิต
ถูกไหมครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาเจออะไรมา <chuckles>
ใช่ใช่เราก็ไม่รู้ไงแต่ว่าบางทีเนี่ยเราไปฟังคำพูดเหล่านี้แล้วเราบอกว่าเฮ้ยคุณมองโลกในแง่ดีหน่อยสิบางทีเขาเจอมาแต่เราไม่เจออ่ะเขาก็มองโลกในแง่ดีไม่ได้อ่ะ
ทั้งๆที่สิ่งที่เขาเจอมามันมาจากเหตุผลแล้ว ก็เป็นไปได้นะคะลุง มาจากเหตุผลแล้ว ทำดีไม่ได้ดี เขาคิดแบบอย่างมีเหตุผลแล้ว
อืม
ไม่ได้คิดแบบอคติถูกไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วเราก็ไปบอกว่า เราต้องไปมองโลกในแง่ดีสิ บางทีเขาก็
เออเห็นไหมล่ะ
นึกภาพไม่ออก อืม
นึกภาพไม่ออกนึกภาพไม่ออก
บางทีเขาก็อาจ อืม นะคะ ก็การมองโลกในแง่ดีเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าก็ต้องตั้งอยู่ในความเป็นจริงด้วยนะคะลุง หลักการและเหตุผลด้วย
นะตั้งอยู่บนความเป็นจริงครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ คุณผู้ฟังแล้วกลับมาต่อกันว่ามุมมองอะไรล่ะที่มันดีๆเนี่ย ที่จะทำให้เราสามารถมีแรงทำงานสู้ต่อไปได้ พักสักครู่ค่ะ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่เบรกที่สองของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เราพูดถึงมุมมอง มุมมองที่ดีในการทำงานว่าถ้าตอนนี้เราท้ออยู่เนี่ย เราจะหามุมมองและบันดาลใจอะไร ที่จะทำให้เรามีแรงสู้ต่อไปนะคะลุง
อืม
ลุง
ครับ
เราจะมองหามุมมองที่ดียังไงดีคะ ในการทำงาน
มันมีหลาย หลาย หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เอาเรื่องแรกเอาจากตัวเราเองก่อน
ค่ะ
ตัวเราเองคือ คือเราบางทีเนี่ยนะครับ ในที่สุดแล้วงานที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ย มันต้องทำอ่ะ
ยังไงก็ต้องทำ
ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องทำ เพราะฉะนั้นทำไปก่อน
ค่ะ
ทำไปก่อน แล้วก็ค่อยๆมองดูว่าอะไรที่มันจะต้องแก้ไขแก้ไปทีละเปราะทีละเปราะนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะค่อยๆค่อยๆไปได้
อืม
พูดกันตรงๆก็คือเรามีเป้าหมายเล็กๆอ่ะ เพื่อที่จะให้สำเร็จเป็นขั้นเป็นตอนไป
ค่ะ
อย่าไปตั้งเป้าหมายใหญ่นะ
คือถ้าณสถานการณ์ทุกวันนี้คำพูดที่ลุงพูดเนี่ยถูกต้องเลยคือยังไงก็ต้องทำไปก่อนลุง มัน
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะมีงานทำก็ถึงมันจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่
ครับ มีงานทำยังดีกว่าไม่มี
อืมคือมันอาจจะท้อละค่ะคุณผู้ฟังมันอาจจะหนักจะเหนื่อยแต่ว่าก็อยากให้คุณผู้ฟังนึกถึงคำพูดของลุงเลยว่าทำไปก่อนเถอะทำไปก่อน
ครับ ครับ
อืมยังไงก็ต้องทำไปก่อนเพราะว่า
ใช่ครับ
ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะลุงนะเขาตกงานกันก็เยอะมากนะคะลุง
ใช่ ถูก
โรงงานแบบติดกันแบบระนาวเลย
เยอะมากครับ เยอะมาก ก็อาจจะมาเป็นขายของออนไลน์ซะเยอะ เดี๋ยวนี้ ถูกไหม
แต่พอเราเขามาขายอ่ะเราก็ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะลุง
อ้าว ใช่ไง เพียงแต่ว่า
อืม
ทุก ต้อง ต้องคิดอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังว่า ตอนเนี้ยทุกงานอ่ะมีปัญหาหมด เพียงแต่ว่าเราจะรับมือกับมันได้มากน้อยแค่ไหน อย่างที่บอกกันเมื่อกี้กับน้องทีว่าทำไปก่อนเธอ
ค่ะ
อย่าเพิ่งท้อเลย เพราะท้อเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะไม่มีอะไรทำแล้วนะ แล้วก็ไม่มีอะไรกินนะ
ค่ะคืออันดับแรกทำไปก่อนนะคะแล้วค่อยดูว่าปัญหาตรงไหนค่อยๆแก้ไปอย่างที่สองต้องคิดว่าทุกงานก็มีปัญหาเหมือนกันหมดนี่แหละถูกไหมคะไม่มีงานไหนหรอกที่ไม่มีปัญหา
ครับ ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืม แล้วยังไงอีกคะลุงเราต้องมองยังไงอีก
ต่อไป ต่อไปเราก็คือหากำลังใจสิคราวนี้ นะครับ
อืม
ที่กำลังใจจากจากตัวเราเองเนี่ยอาจจะไม่พอนะเราฮึดไม่พอนะ
ค่ะ
หากำลังใจกับคนรอบข้าง จากคนที่เราคิดว่าเป็นสำคัญสำหรับเรา
อืม
นะครับเหมือนกับเราได้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างน้องทีเนี่ยอาทิตย์หนึ่งได้กลับบ้านหนหนึ่งถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ ไปชาร์จแบต
ก็กลับ
ชาร์จแบต
อ่ากลับไปชาร์จแบตไปหาคุณพ่อคุณแม่เล่าเรื่องต่างๆให้ท่านฟังท่านน่ะรับฟังอยู่แล้วล่ะแล้วท่านก็จะให้กำลังใจดีๆกับเราอาจจะโอบกอดหรือว่าลูบหัวเราตบหัวเราเบาๆสู้ๆนะลูกพ่อเก่งอยู่แล้วพ่อเชื่อมั่นในตัวลูก
<chuckles>
แค่นี้มันก็เป็นกำลังใจที่จะกลับมาอีกหนึ่งอาทิตย์ละ
อืม คือบางทีการที่สิ่งแวดล้อมหรือว่าบริบทรอบตัวเรามันเปลี่ยนไป มันทำให้เรามีกำลังใจเองนะลุง อย่างเช่น
ได้
ชีวิตที่ทีอยู่ ชีวิตที่ทีอยู่ที่นี่ก็คือตื่นเช้าก็ออกมาทำงาน ทำงานแล้วก็กลับไปห้อง อย่างเงี้ยค่ะ แต่พอไป
อืม
เปลี่ยนไปแค่ไปครอบครัวก็คือไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งปัญหา ปัญหาที่ต่างจังหวัดอะ บางทีมันอาจจะมีเยอะกว่าที่ทำงานนี้อีกนะคะ แต่ว่า
เออ
พอบริบทมันเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนอะ มันมันจะรู้สึกดีขึ้นเองอะ
ครับ
บางทีเราไปเจอสิ่งที่มันหนัก
อ่ามัน
หนักกว่า เราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราเจอทุกวันเนี้ย เบาไปเลยนะลูก
เบาไปเลยเออเบาไปเลยเป็นไปได้ครับเป็นไปได้
<chuckles> เออ เออ อืม คือเราก็ต้องมองแหละว่ามันมีอะไรที่มันแย่กว่านี้อีกนะลุง บางทีมันมีเรื่องที่มันแย่กว่านี้อีกในเรื่องของการทำงาน
ถูก
เรานี่ที่เจอนี่เรายังน้อยนะ
เรายังน้อยเรายังน้อยนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยอันเนี้ยข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งเลยก็แล้วกันว่าพยายามมองปัญหาที่ใหญ่กว่าเราแล้วเอามาย้อนดูตัวเองว่าเออเรายังเรายังน้อยกว่านะเรายังสามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ดีกว่าตรงนั้นอีกนะมันก็จะเป็นกำลังใจอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันครับ
อืม อืม จริง ๆ มันง่ายมากเลยเนาะลุงเนาะ เวลาที่ท้อเสร็จ ก็ ก็แค่บอกว่า
อืม
เออ ทำไปเถอะ คนอื่นเขาไม่มีงานทำกัน เออ คนอื่นเขาลำบากกว่าเราตั้งเยอะ เออ ทุกคนก็มีปัญหาหมดแหละลุง
อ่า
บางคนก็เจอหนักกว่าเราอีกนะ
ถูกต้อง
คือแค่นี้ก็สู้ตายแล้วนะลุง
ใช่ครับ
<chuckles>
อ่า
เออ
คือ
จริง ๆ แค่นี้ก็สามารถลุกขึ้นสู้ได้แล้ว ถ้า ถ้าเรามองจริง ๆ อะนะคะ มันไม่มีปัญหาใครใหญ่ที่สุดในโลกหรอกเนาะลุงเนาะ
ครับผม ไม่มีไม่มีครับแล้วแต่ละคนเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าในโลกปัจจุบันเนี่ย
ไม่มี
ทุกคนแข่งแย่งหางานกันนะ เพราะนั้น
อืม
งานเล็กงานน้อยขนาดดารงดารานักร้องซึ่งเขาก็มีเงินเยอะแยะอยู่แล้วยังจะมาขายของขายอาหงอาหารอะไรเป็นเป็นตัวเสริมเพื่อที่จะทำให้มันมีความรู้สึกว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นเป็นกำลังกำลังใจกำลังเงินของเขาที่จะได้มาซึ่ง
อืม
ซึ่งชีวิตที่ดีขึ้นของเขาถูกไหมครับ
มีคนเคยบอกว่า ถ้ามุมมองของเราเปลี่ยนเนี่ย ชีวิตเราเปลี่ยนได้เลยใช่ไหมคะลุง
ครับ เปลี่ยนครับมุมมองเราเปลี่ยนนี่เปลี่ยนได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเราจมอยู่กับใช้คำว่าจมนะ จมอยู่กับอดีตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างนั้นเนี่ยหรือว่าทำอะไรอย่างนั้นอยู่นานๆเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุนะครับที่ไม่ดีลุงขอยกตัวอย่างตัวเองให้ฟังเรื่องหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนตอนเด็กๆเนี่ย คุณแม่ลุงบอกว่า เวลาที่เขาจะทอดไข่เจียวน้องทีก็ทอดไข่เจียวเป็นถูกไหมล่ะ
ค่ะ
ทุกคนน่าจะทอดไข่เจียวแล้วไม่ผิดพลาดแบบลุงอ่ะ
อืม
ลุงทอดไข่เจียวเนี่ยแม่บอกว่ายุ้ย ใส่น้ำเข้าไปหน่อยสิแล้วมันจะนุ่มไข่เจียวจะนุ่ม
อืม ใช่เวลาตีไข่ใส่น้ำไปหน่อยนึง
นั่นแหละ ใช่ไหม ลุงก็ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดไง
ใช่ อืม
ลุงเอากระทะตั้งเสร็จเอาน้ำมันใส่เปิดไฟจนน้ำมันร้อนแล้วก็ไข่เจียวตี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 
แล้วก็ เราก็ใส่น้ำ อืม
แล้วก็แม่เกิดบอกเออนึกได้เอาน้ำใส่ก่อน ลุงเอาน้ำใส่ในกระทะ
อืม
ที่มีน้ำมัน
อืม
<laughs> มันก็กระเด็นแหลกลานเลยอันนี้ก็คือความผิดพลาดแล้วถูกไหม
อืม คือแต่ว่าลุงไม่รู้ไงว่ามันต้องใส่ตอนไหนอะเนาะ
อ่า ใช่ครับแต่พอหลังจากที่เรารู้แล้วต่อไปอ๋อต้องเอาน้ำใส่ไข่เว้ย
อืม ใส่ไข่ตอนที่เราตี
ตอนที่เราตีเว้ยบีบมะนาวเข้าไปหน่อยจะได้ฟูเว้ย
อ๋อ ฟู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 ใส่มะนาวปุ๊บก็จะได้ฟูฟูอะไรประมาณเนี้ยอืม
นี่คือ รู้ เห็นไหมครับเราก็ค่อยๆเกิดการเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงอย่าไปจมกับไอ้อันเดิมว่าฉันทำเคยทำนี้ต้องทำให้ได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม กลัว หรือไม่ หรือไม่ถ้าลุงอยู่กับสิ่งเดิมๆลุงจะกลัวกับการทอดไข่เจียวไปเลยนะครูถ้ามันกระเด็นเจ็บไปหมดเปิดปะเลอะเทอะเงี้ยลุงจะ
นั่นน่ะ พอใครบอกทอดไข่เจียวให้กินหน่อย
ไม่อยาก
ไม่อยากถูกต้อง
ไม่อยากทำไข่เจียว อืม คือถ้าเราคิดใหม่ทำใหม่ มันก็จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาในชีวิตเนาะลุงเนาะ
ใช่มันจะใช่ครับถูกต้องครับ
อืม ลุงคนบางคนค่ะ ตั้งใจทำงานแทบตาย เจ้านายมองไม่เห็นเลย
อืม
เวลาประเมินทีไรก็
<laughs>
<laughs> ได้แต่พวกพ้องอะ
ผ่านเราใช่ไหม
ลุงจะบอกยังไงกับพวกเขาดี
ผ่านตัวเราไปเฉย เออ ต้องย้อนกลับไปไอ้คำว่ายุติธรรมมีหรือไม่ด้วยเนาะ
อืม
นะครับคือคือบางครั้งเนี่ยนะครับคนทำงานด้วยใจกับคนทำงานด้วยปากอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับท่านผู้ฟังแต่ว่าความเป็นจริงของสังคมเป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่ใกล้ใครอยู่ใกล้เจ้านายกว่าใครแสดงผลงานที่บางทีก็เอาผลงานของคนอื่นเขามาก็มีแล้วก็ไปดัดแปลงแล้วเป็นของเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยเนี่ย
ค่ะ ผลงานเขาเขาทำ
เจ้านายครับ ผลงานหนูนะคะ เจ้านายก็เห็นแค่ตรงนั้นแล้วก็ฟันธง ประเมินไปเลยว่าโอ้ไอคนนี้มันขยันขันแข็งหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
นะครับก็อยากจะบอกน้องๆที่ที่ทำงานอย่างเต็มที่แต่ว่าไม่ได้รับผล อะไรที่ดีนักนะครับก็ ก็ทำก่อนเถอะครับอย่างที่บอกนะครับแล้ววันหนึ่งถ้าเผื่อว่าฟ้ามีตาก็จะเห็นว่าเราทำงานดีนะ
ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไปค่ะ สักวันหนึ่งมันจะพิสูจน์ได้ด้วยผลงานในสิ่งที่เราทำ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ทีบอกตัวเองตลอด <chuckles>
อ๋อเหรอ
ว่า
<chuckles>
อืม เหมือนแบบว่าบางครั้งเราอาจจะให้กำลังใจคนทำงานแล้วกันนะคะ บางทีเราอาจจะอยู่ผิดที่ผิดทาง
ครับ
แต่ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนอะ
อือฮึ
เราทำหน้าที่ของตัวเองไปให้ดีที่สุดทำให้สุดความสามารถ
ครับ
วันหนึ่งมันจะพิสูจน์ได้ด้วยผลงานของเราเอง
มันมันมันต้องประสบความสำเร็จเชื่อเชื่ออย่างนั้นครับว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าไม่มีใครหรอกที่จะทำอะไรภายในสามเดือนห้าเดือนแล้วโอ้โหดังขึ้นมาเลยอ่ะนะครับนอกจากคนบางคนที่เรียกว่าเก่งจริงๆอันนั้นก็ยอมรับเขาไปแต่อย่างเราเนี่ยเราก็ค่อยๆแก้ปัญหาทีละจุดเออตรงนี้ไม่ดีใช่ไหมปรับตรงนี้นะปรับปรับเพื่อนร่วมงานปรับคนนู้นนี้จนเราเข้ากับคนอื่นได้เจ้านายเห็นมันก็จะดีขึ้นเองแหละครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามฟังรายการนะคะ กลับมาพบกับเราได้ใหม่ในทุกๆวันพฤหัสบดีค่ะ ช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ลุงยุ้ยณัฐพงษ์ชูไทยครับผม
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ย สนับสนุนรายการโดย คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพ นักเทคโนโลยี บุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล